เมื่อคืนวันนั้น เป็นคืนสำคัญทั่วโลกาคือเป็นเวลาที่พระคริสต์ได้ประสูติ นานมานักหนา ทั่วลาต้องถูกยุบจา บันวิโยคโศกสันทุกคืนวันไม่เว้นไว้ พระคริสต์จึงได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อทรงเปลื้องหนี้ความบาปของปวงประชา ข้า ขอบูชา วันทา กราบไหว้พระเยซูเพราะว่า ใน วันนั้น ทรงจางเสด็จลงมา เพื่อเปิด หนทางสวรรค์ ให้แก่ประชา ให้แสงสว่างพระคริสต์ทรงให้เห็นหนทางในโลกใหญ่กว้างแต่มีบาปมืดนักหนา เดินตามสว่างเป็นทางพระเจ้าประทานให้เมื่อเหล่านักปราชญ์ได้เดินตามดาวประหลาด คราวนี้เป็นคราวชาวโลกได้พ้นจากความตายเพราะว่าพระเจ้าทรงไว้พระชนเพื่อเรา ข้า ขอบูชา วันทา กราบไหว้พระเยซูเพราะว่า ใน วันนั้น ทรงจางเสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทาง สวรรค์ ให้แก่ ประชา บัญญัติพระเจ้าสั่งสอนให้เราจงรักกันและบัญญัตินั้นเพื่อความรักสามัคคี เชื่อพระเยซู จึงรู้ว่าเป็นพี่น้องกันความเบียดเบียนนั้นทรงบันดาลให้สูญหาย เราจึงร้องเพลงแสดงยินดีกตัญญูให้เราเชิดชูและสรรเสริญพระเยซู ข้า ขอบูชา วันทา กราบไหว้พระเยซูเพราะว่าในวันนั้น ทรงธรรมเสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ ให้แก่ประชา
ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ทรงเป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย ลูกขอสรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรัก ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาในโลกนี้ เพื่อช่วยลูกทั้งหลายจากหนี้บาปที่ไม่มีวันชำระได้ด้วยตนเอง ข้าแต่พระบิดา ขอทรงนำชีวิตของลูกให้มั่นคงในทางของพระองค์ เสริมสร้างชีวิตของลูกขึ้นใหม่ ในแสงสว่างแห่งพระมันคาของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดให้ลูกรักผู้อื่น เหมือนที่พระองค์ทรงรักลูก และให้ชีวิตของลูกเป็นเกลือและแสงสว่าง ที่จะหยิบยื่นความรัก การแบ่งปัน และข่าวประเสริฐของพระองค์ ให้ออกไปถึงทุกคนที่ต้องการ ขอทรงนำให้คริสต์มาสนี้จะเป็นคริสต์มาสแห่งความรักสำหรับทุกชีวิต จึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน